ไปขอไปมันจะเปิดตัวหัวหน้าพี่น้องแฟนๆท่านผู้มี
โอ้ยเปิด โอ้เศร้าเศร้า มึงสิมาเปิดตัวหัวหน้าหยังอยู่นี่
เอาหอนย่ำหัวหน้าออกแล้วเด้
กูแต่งหน้าตั้งแต่ว่าเที่ยงผุนตัว สวดสิได้ออกเนี่ย
เอาเจ้าออกมาเห็นยัง
คันว่าสันสองช่วงสามช่วง
เอาเพิ่นมีศิลปินรับเชิญน้องนุชก็มาทีมงานสาวน้อยเพชรบางแพงก็มาเมื่อนี้มาให้กำลังใจหัวหน้าบอย
มากันคือบ่ให้ออกช่วงหัวหน้าพุ่น มาขันช่วงตลกเฮ็ดหยัง
เอา เอาเพิ่นสิเฝ้ากลับไปซ้อมเพิ่นบ้านเพิ่นอีก
นี่นี่มันเบิดเวลาของหมอลำใจเกินร้อยแล้ว
เอาคือว่าจังสัน
หมอลำร้อยเก้าเก้าเขาจะทำการแสดง
เอาคือว่าจังสันพี่น้องซื้อบัตรเข้ามานี่บ่มีผู้ใดซื้อมาถามหาลอยเก่าๆได้ครับ
มึงถามไป
เอา
นั่นพี่น้องกูมึงเห็นมานั่นนั่นนั่นจุ่มนั่น
เอาเศร้าเสียงมึงดูมีผู้ใดหูจักวงเจ้าบ่
พูดน่ะ เอาขอเสียงผู้ใดมาถาเบิ้งหมอลำร้อยเก้าเก้านะค่ะ
เศร้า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 มีแต่กลุ่มโบกมือแหละไปมีคนจะเปิดโต๊ะหัวหน้า
โอ้ยหนีหนีโอ้ย
พี่น้องแฟนๆ
สิมาเปิดตัวหัวหน้าอย่างเดียวนี่แต่งหน้าบ่ทันแล้วอยู่นั่นเขาปั้นอยู่นั่น
เอามึงสิเฮ็ดอีหยังเอาเฮ็ดดงดูแกงเอาเฮ็ดดงเบิ่ง
ต่อไปนี่หมอลำร้อยเก้าเก้าที่ทำการแสดง
สิมีปัญญามาแสดงอีหยังเอา
หนีหนีหนีเลย
เอาพิธีกรเปิดตัวบ่
มึงนั่น บอกูเป็นเองก็ได้
เอา
บ่ได้เงินคนปะนั้น
เอาว่าเบิ่ง
พี่น้องเงินสูงเกียรติที่เคารพรักครับ
โอ้ย
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป หมอลำร้อยเก้าเก้า ร่วมกับบริษัทเฮนรี่ดีไลท์จำกัด พบกับการแสดงด้านหน้าเวที ของหมอลำร้อยเก้าเก้า ได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
สิเฮ็ดหยังที่แรกเด้อเนี่ย
โซ่วงโซ่วง
โอโซ่วงก่อน
น้องนางแดนเซอร์ มาลูกมาเอ๊บเออ เออเนี่ย
ไม่หยังระบาด
หมุนลูกหมุนเอ๊บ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  จ้า เต้นมาพี่ลูกเต้นมาพี่ ไหลไหลเอ๊บเอ๊บ เอ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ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 เศร้าเศร้าเศร้าอาจารย์โทนี่หยุดเศร้า
เอ๊บ เดี๋ยว เจ้า
ไม่หยังเนี่ย
แดนเซอร์
นี่ตีเดนเซอร์ที่มูเจ้า
นี่ละแดนเซอร์บ้องมารับรอยเก้าเก้าอ่ะ มึงเข้าใจว่าอย่าง
ป้าแต่งตัวบ่คือกันแล้วบ่แล้วหนาคือกันทั้งสามตัวเลยแม่
นี่แหละเขาจะเอิ้นว่าเขาเต้นเป็นทีม
อีข้างหน้าซื้อว่าจังไดเนี่ย
ซื้อว่าไหนอีทั้งหน้า
น้องต้มค่ะ
เอาน้องต้มอีทั้งหลังแม่นผู้ใดสั่น
น้องตุนค่ะ
เอาแล้วผู้อยู่กลางๆแม่นหยังสั่น
คู่ต้มตุนค่ะ
โอ้ยมันคือบ่ล่ะเอาอีทั้งหลังมันคือร้อยได้แกก
เอาเขาเต้นสตรีทลอย
เขาเต้นสเตจร้อยเขาเต้นสเตจร้อยเขาบ่ได้มาเต้นสเตจตายตัวคือใจเกินร้อยดอก
เอาเยอะสบายใจเกินร้อยดูหลาย
เบิดมือว่าสันจำท่าเต้นกับบ่ได้สู้ร้อยเก้าเก้าบ่ได้เต้นสเตจร้อยเต้นได้เบิดมือ
เอาเอาเอาอีกด้วยอาจารย์เอาอีกด้วย
หมอลำใจเกินร้อยนี่
เอาอีกก่อนเอาอีกก่อน
ไปละเอาเอานั่น หมุนกับหมุนพร้อมกัน ฮับฮับฮับ หมุนละหมุนฮับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เนี่ย ฮับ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 
พ่อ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 อาจารย์พ่อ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 เศร้าเศร้าเศร้าหนีหนีหนีบ่มีผู้ใดมาเบิ่งผู้เจ้าดอกเอาไปไปเอานี้เอานี้เอาของผู้เจ้านี้ตู้ข่อยจะเปลี่ยนของผู้เจ้าข่อยนี้
เอานี้จังไหน
เอา
คนพี่น้องกำลังเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
เอายังมาท่านเลยแล้วอีกยุติแล้วเนี่ย
มึงมึงเบิ่งแดนเซอร์มุตูแน่ผุ่น
เป็นหยัง
ยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มให้คนตลอดเวลา บ่คือหาเครื่องเก่งกันลอยดอกวิตนาอีหนาบูดบูด
วาย ยิ้มอยู่เนี่ยล่ะ
อีหาหนึ่งสันซ้ำกล้วยนี่ก็ได้มาเต้นซะนี่
ผู้ใด
อีมดเต้นอยู่หัน
เอามันก็งามอยู่เด้ล่ะ
พาอีตุ่มอีตุนไปเปลี่ยนสูตรก่อน พาอีตุ่มอีตุนไปเปลี่ยนสูตรก่อน
เอาจะเฝ้าเปลี่ยนเต้นให้เบิ่งเจ้ารอบนึงก่อนเต้นเข้าไปนะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ไม่ต้องเรียนไม่ต้องเรียนหยุดหยุดหยุดคนละวงคนละวง เขาลอยเก่าๆมีปัญญาเรียนเองตีเองตีล่ะ
ไม่หยัง เอามุตูมีนักดนตรีมานำอยู่
เอามาแม่
มาไหมยัย
เขาไม่ต้องเรียนนะอาจารย์ไม่ต้องเรียนนะผมบอกหัวหน้าบอยเด้
โอ้ยบ่ยากบ่ยาก
ไม่ต้องเรียน
มุตูมีนักดนตรีอยู่
ไม่ยังอ่ะ
เนี่ย
ไม่ยังน่ะ
นักดนตรีค่ะ
นักดนตรีมุตู
เดี๋ยวฝากไปก่อน
โอ้ยหูจักขี้ดนตรีจักขี้บ่เนาะ
โอ้ยจะมาดูถูกกูเรียกปอบมึง เรียนสิ่งที่ผู้เรียนสอนกูนี่ต้องสอนผัวกูสอนอยู่หัน
เอาเล่นเล่นเฝ้าเล่นเฝ้าหนีเร็วๆพี่น้องรำคาญ
เล่นคืนใหญ่เฮาหากินช่วยกัน ฮะไป
เอาไม่ยังเดี๋ยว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 เม่นยังเนี่ย
หนึ่ง
อย่าง
กะลงคุ้ยตัวเนี่ย
อย่าง
กะลงคุ้ยบานข่อยตัวเนี่ย
เขาไม่ได้เอิ้นกระโหลงบักปอบมึง
เขาเอินหยัง
เอิ้นนักอาจารย์ ฮะ
ข้าเบลข้าเบล
คาราเมล
ข้าเบล คาราเมลยังไม่ได้ผสมช็อกโกแลต
เอาเอาเฮ็ดเฮ็ด
เบลเบลนี่แหละ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เล่นเล่นเล่นหนึ่งสองสามเต้นได้ละ
หมุนหมุนหมุน
โอ้ยเอาละ
ไม่หยังโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปหนีเนี่ย ไม่หยังแล้ว
เดนเซอร์หมูข่อยวิ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ถอยมาอีภาคมึง
ไม่หยังบัดเนี่ย
มาท่านเร็วมาท่านเร็วถอยมาซะก่อน
เอาคือส่งฟาวแถวแดนเซอร์เจ้า
โอ้ยมันเต้นโดนว่าได้เดนเซอร์หมูข่อยมันจะผิดกันโลด
สุดยอดสุดยอด
เอาเอาเอาหัวหน้าวงหัวหน้าวงมาเลยใหญ่
มารับเงินมารับเงิน
บอดบอด
รับเงินได้แล้ว
โอ้ยมึงแดนเซอร์ตัวได้เปียกยิ้มแย้มแจ่มใส อีต้ม อุ้ย หันหน้ามาพี่กันนะ
หันหน้าหาพี่น้องนะแม่
อีนี่ไม่ขึ้นหนาบอยศิริชัยตอนเถ่าเธอบัดนี้
โอ้ย
ศิริชัยแม่นบ่นี่
โอ้ยบอละ
มันนายโยนแห้งแต่อีภาคไล่ใส่มันนี่ก็เลย อีทั้งหลังเลยบัดนี้ และ
ทางหลังทางหลังอีตุน
เมีมึง
ไม่อัง
ความลูกปลาดุก
เอาแต่บ้านอีนี่คือตาโกนแท้
มันสูบซ่าหลายสนุอีภาคนี่ อีทั้งหนาสิแม่นแดกแบกน้ำกับน้ำใบกระท่อมหลายซะเลยบัว
เย่เย่
แม่น
เฮ้
ซีแต่ว่าข่อยสงสัยมันใส่วิกหรือใส่อีหยังมาเดี๋ยวเนี่ยมันก็เป็นยังไง
ใช่ไหมโอ้
ใส่แล้วนี่ใส่วิก
เอ้า
ย
แล้วเนาะวิก อุ้ย
คุ้มไว้คุ้มไว้
ใส่ใส่ใส่โอ้ยเนาะ บักพ้องจะไม่ให้หน้าให้ตา
อันอัน อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เอาหัวหาพอมึงตีอีหานี่ก็ได้
และว้า อีแกกี้
ไม่หยัง
ใส่ให้เพิ่น
ใส่จ้ะ
หลวงพ่อ
โอ้ย หลวง
นี่ตีอันมาหาเพิ่นสิกไม่ไหมนี่แม่นบ่นี่
บ่แมนขันหลวงพ่อมันกะโลนก็นี่ตอนนี้มันบ่ทันโลน
โอ้ย
พระท่านในหอดวันพระพระท่านในโกน
เขาตัดผมทรงสกินเฮด
ตี
มามาละมามามารับเงินบอดเข้ามาแล้ว
เอาได้เวลารับเงิน
มาละละ
เอออีภาคมึงไงนะ
แล้วติ
โอ้เดี๋ยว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 พวกมาไล่ไผ่นั่น ห้อง หา
ของพงติ
บักพงมาจันแม่นบอ เบืองเบือง บอด
เอาบอดวึงบอดวึง
บอดเบืองเอาเงิน
อยู่ทางไหน
นี่แหม่
เราเดี๋ยวไปเห็นหง
ถ้ากูไปแน่กูไ่เห็น
โอ้ย
เราบ่เห็นหงก็ยังให้เราอยู่คือบ่ให้ผู้เห็นหงโดนเนี่ย
หู
โอ้ย ผู้ว่ามีตากันยังได้อยู่แล้วคือบ่อยสู้มีตานี่ เออไปไปเอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าว
เมียง
อันไอ้พง
ครับ
นักอันดนตรีตัวข่อยเกี้ยวเขามาท่านแล้วแหม
เจ้าเฮ็ดหยังบัด
ให้ผลิตให้อีจักเทียเลยบ่
หัวหน้าบอย ให้เขาเรียนให้บ่
มึงอย่าไปถามหาบักบอย
เอาต้องถามหัวหน้าเด้เสียหยังต้องถามหัวหน้าซะก่อน
ถามกูก็ได้กูเป็นเมียใหญ่มัน
แก๊ก
ปืดใหญ่หมอลำได้เก้าเก้าเบิดคณะได้
ตรง
เมืองในเปียงร้อยเก้า
เบิดคณะ
ตรง
เก้าเขาได้เงินหมดทุกคนเห็นบ่
ตรงตรง
ให้ต้มตุ๋นน้ำบ่เนี่ย
มารับ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวบักยิน ลงไปพาลูกกระเป๋าเงิน
ไปไปเอาเงิน ไปบ่ได้ก็บ่ต้องเอาบ่ต้องเอาขึ้นมาให้เราเด้อ
เอามันคือติดยากใช่ละแม่
มีปัญญาไปเอาเอง ไปยางลงไป
ขอบคุณ ขอบคุณแฟนคลับพระรามร้อยเก้าเก้านะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะลงไปแบบอีเป็ดมึง ยางลงไปยกขาขึ้น
ไปเอา
หนึ่ง สอง สาม
เกซี่ด้วยเกซี่ด้วย
จ้าจ้าเดี๋ยว นั่งลงนั่งลง นั่งลง เออถอยมาดิถอยขึ้นมา
ถอยหนีผู้อื่นเสียว โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ค่อยๆขึ้นพาลูกค่อยๆขึ้นจึกแจ็คเออ
ไปไปให้อีกสิบนาทีเห็นยังกะเฮ็ดไป
จาน
มาลามาเอาเงินมารับจากตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งจะเพิ่งหัวหน้าให้เต้นให้มึงหัวหน้ามึงถ้าวันหัวหน้าท่านเห็นท่าเต้น เอาละจาน เออเออเออ อีกจังรอบกันนะ
เอาเอาเอาให้อีกสิบนาที
เอาคู่ ไป หมอลำร้อยเก้าเก้าร่วมกับบริษัทรีไลท์รั่วเสนอผลงานชิ้นโบแดงโดยผู้นำทีมงานสำนึกโปรโมชั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่ามาเอาเงินก่อนเอาเงินก่อน
เอาคือแบบ
ต้องต้องเอาเงินต้อง
ขอบคุณครับ
ตวง
ตรงมาเอาเงินตรง เบิดสุคนเบิดสุคน
มิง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 เอา
ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆครับ ซีเจ้าบ่เงินไปนะ
ตวงเอา
ขอบคุณค่ะ
อีต้มตุ๋นเอ
ขอบคุณ
อีต้มอีตุนได้บ่
เบิดไปผู้เจ้าเงินมาให้จะได้เอาเที่ยเดียว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เบิดแล้วเนาะ
ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ เออเออ
มามา
ไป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 เนี่ยโซ่แล้วกันนี้
โอ้ย
วันนี้เจ้าไหนมึงคอยปั่นเงินกันก่อน
เอา
รับเงินมาแล้วร้อยเก้าเก้า
ฮะ
เมียงบัน
รับเงินมาแล้วร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอารับรับร้อยเก้าเก้านึงติ
ใจ
เออเอากระรับเท่านั้นตัวเนาะ
ใจคาโตสิค่ะ
ใจค่าตัว
สิมาจ่ายค่าตัว
ใจขาตัวอีห่ามึงเรียนเรียนมาท่านอายุใจขาโตแล้ว
ฮะ อุ้ยมาสปอร์ตแท้
เฮ้ยมันคือใจเกินร้อยหรอก
โอ้ ย
เดือนหนึ่งก็ไม่ใจเขาจักเทีย
ใจอยู่ใจเกินร้อยนี่คันรับเงินจากเจ้าภาพแล้วไปฝากธนาคารเอาดอกมาจ่ายลูกน้อง
โอ้ย
เอาไปนั่นตี
เออ
อุ้ยมันคือว่องระเบียบแท้
เอ้ยเอ้ย
กะจิบ่แตกต่างกันดอก
อะ ต้อง
เอาละเอาละ
เออ
ใส่
เอาแจกมึงเอาห้าสิบบาท
ขอบคุณค่ะบอส
ลาดิ
ซี่เอาห้าสิบบาท
ขอบคุณค่ะบอส
เอามันบ่แม่นเวลาสิมาจ่ายเงินเทิงเวทีเด้อสิ
โอ้ยมึงอย่ามาอยากนะมูตัวว่องตัวปฏิบัติทั้งที่
โอ้ย
อันโต้งเอาสี่สิบเก้าบาท
ขอบคุณค่ะ
อันหัวหน้าเอาห้าสิบ
ฮะ
ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องกันแล้วกันค่ะหนึ่งร้อยทีมงานหมอลำร้อยเก้าเก้า
เดี๋ยวก่อน
อย่าง
อัน
เดี๋ยวจะเฝ้าเด้ออีหยังเกาะมึงได้จักบาท
ไม่ยัง
ห้าสิบ
มึงได้จักบาท
ห้าสิบ
อันเจ้าได้จักบาทบอส
ห้าสิบ
ห้าสิบ เอาขอคือสี่สิบเก้า
เอามึงก็ได้สี่สิบเก้าดอลลาร์พอดีเลยลงตัวพอดี
เอาอย่าสว่างใส่นังสี่บอส อีกบาทเดียวอีกบาทเดียวเอามาให้ซะให้มันแล้วมันทัว
เอามันเท่านี้เท่านี้รับเงินมาร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืมปั่นเงินบ่
เออบาทเดียวมันก็
ห้าสิบ
ลงตัว
ห้าสิบ
เออ
ห้าสิบ
เออ
สี่สิบเก้า
เออ
บ้านใดผ้าวาหนีกูบ่เอา
เอา
เอาคือวางสั่น
อีตรงหัวหน้าได้ตรง
เอาแต่สิหัวหนาว่าเป็นหัวพอกู
เอาบ่แม่นหมอลำ
เอามาให้มันแล้ว
หมอลำผิดกันแล้วพี่น้อง
บาทเดียวจะสะโกงกัน
เอามึงไปหยังก็สิเห็นท่านแกเงินกระดอกกระเดียแต่
แบ่งเงินบ่ถือกันน่ะ
บ่แม่นเห็นแก่เงินผู้ใดเขาก็มาหาเงินกันสุคนบ่ได้มาหาแนวมอน
โต้ง
เอา
อย่า
บาทเดียวก็สิเอาอยู่ตี
อย่า
ตรง
ฮะ
มันล่องตัวกันเลยดิ
ลองตัวจังไหนกูสี่สิบเก้าบาทบ้านใดผ้ามึงเว้ากูถามมึงแน่
กูได้หาทิพกันหน่อยก็มึงบาทหนึงผุนตัว
โอ้ย อีเวิงหนีอย่าใส่กูขึ้นเสียง
เอาหัวหน้า
เอามาหัว
เอายาซี
หัวหน้า
หน้ากระสร้างบอสกระสร้างเดี๋ยวนี้หมอลำลอยเก่าๆกำลังมาแรงแฟนคลับ
นะ
เอฟ ซี แฟนเพลงกำลังให้ความสนใจมึงสิมาโกงกูแค่บาทเดียวตีเวิง
เราตอนนี้มึงขึ้นเสียงกี่โต้ง
บ่ได้จะขึ้นเสียง
เอาเอาไว้ไหมแก๊ก
ยาตรงยายายาอย่า
อ้าว
มึงเสียวจักใจอย่างกู
กวนมันต้อง ตรง
กูกับปรารถนาจังที่ละ
เศร้าสัก
เอา
คันบ่เก่งคุณกูบ่ความกาฬสินธุ์มาดอก
เอายะสะเบานักเล็ก
ขันกูมาเก่งกูไม่ได้ความมาเพื่อ
ตรงตรง
เอาละ
หน้าดูนมาอีเวิง
ปวดเก่งอย่าเก่งใช่เขา
กูน้ำหานักเลงมานี่ขืนเกือบกูขาดหาคู่แล้ว
ฮะ โอ้ มึงนำหานักเลงมาตี
กูอยากเจอ
มึง มึงกับสิพ่อนักเลงคือกัน
กูกับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไว้
เอา
โอ้ย
เนี่ยแจ็คเอาไว้แจ็คแจ็ค
หยุดหยุด หยุด หยุด
ห่วย
เสียหยังโดนเนี่ยสิตีกันแท้ตี
เอา แต่ได้ไปตีหัวหน้าอีหามึง
สิตีกันแท้ตีแล้วเนี่ย
ฟาดตาสิหัวหน้าแล้ว
เอาล่ะเอาล่ะคอยเบาเอาเขาเอาแกเฮ็ดจังไดกันสิตีกันได้หรือ
เอา กูเสียวอีหลีเนี่ยพง
เอากติกานี้ต้องเป็นกติกาสามัญ
เอา
เอา
กติกาหยัง
ต้องใส่นวมใส่หยังใส่กางเกงนักมวยสู้นักมวยมาตีกันเลยขันเก่งอ่ะ
เอากูสิยานตีละแก
เอาตีกันย้อนเงินบาทเดียวนี่ตีแล้วเนี่ย
กูสิยาน
เพราะยี่นี่ละเป็นให้
โอ้ย
กู
เว้ย
เข้าใจแล้วตัวเลยตรงแล้วนี่ตรง
กับมาติย่านว่ะ
ใจลงเตาแม่มันจะไหนบาทเดียวนึงอ่ะ
ห้ามห้าม
มา มากูก็อยากพ่อคือกัน
เปิด
กูอยากเจอคือกันล่ะเว้ย
เอาเอาที่แอตีแล้วเนี่ย
เออถ้ามึงอยากเจอมาทำไมเบือง
ตรงเดี๋ยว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 ด้วย
มาทำแม่
ใส่นวม
ใส่นวมสะกดอีหามึง
น่วมประทันใส่เนี่ย
มาทำแม่
เออ
มาทำแม่เบือง มึงคิดว่ามึงเป็นคนกาฬสินธุ์วะตี
มึงอยู่ใส่
หน้าดูน
โอ้
มึงหูจักกูดผ้าบ่เนี่ย
นี่ตีมอง
มึงเคยจักบ้านนี่ล่ะลูกไดโนเสาร์อ่ะ
เอา
เอามุเจ้าสิตีกันอีหลีเจ็ดนี่
กูมันสิจ้องว่าแม่นาพอกูตัว
เอามึงเป็นหนาแม่กูตี
ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเดี๋ยว
ว้ายหยุ ด
อีผักมึงเนาะ
อีห้าเนี่ยสิรู้รู้ใช้อย่างเดียววะนี่แม่
อุ้ยไม่ปัตยาถมูน่าดูนี่เนาะ
เอาสิตีอีหลีไหวคู่ก่อน
มึงหนาแม่กูตี
เอาไปคู่
เป็น
แล้ว
พิธีกรพิธีกร
กูสิญาติมึงตี
พิธีกรภาคมวย
คู่เอกในวันนี้ฝ่ายน้ำเงินต้องน้อยตลาดควายฝ่ายแดง ฝ่ายแดงสมนึกน้อยไดโนเสาร์น้อย ไฟการชกน้องน้องสมนึก แพ้มาแล้วห้าครั้ง เอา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 
โอ้ย
แน่
โอ้ย วายวายคู่จะจะตีใช่
เขาไหวคู่อยู่ไหมอีภาคมึง
โอ้ยสู่เขาตั้งสติตั้งสติต้องมีสติบ่นี่ แตกแอนตาซินจ่ายเข็มละห้าร้อย
เงินเดิมพันแต่ละข้างห้าสิบบาท
ยกที่หนึ่งเริ่มได้
เดี๋ยวบ่ทันได้เดี๋ยวอย่าเฝ้าเอามาทำไม
เอาเดี๋ยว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 
บ่ทันได้ยกที่หนึ่งอยู่
เอาบ่ อีห้าน่ะก็เป็นห้าอีกครับอีหลีเด้
เอายกที่หนึ่งเลยยกที่หนึ่งเลยไม่ยั้งละบาดเนี่ย
แม่งยังละบัดนี้
เอา
คอน้ำละที่บัดนี้ เอา
เอายกที่หนึ่งก่อน
ยกที่หนึ่ง เริ่มได้
ยกที่หนึ่ง
เอาแม่สู่เขาแม่ยกที่หนึ่งแล้วพี่เร็วๆ
เอาดีๆนะ
น้ำเงินเดินเข้าหาฝ่ายแดงฝ่ายแดงกีท่ารอน้ำเงินเดินเข้าหาน้ำเงินเดินเข้าหาเตะซ้ายเตะซ้ายหมด
เมื่อยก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 
หมดยกที่หนึ่ง
เมื่อยก
ให้น้ำให้น้ำ
เขาน้ำเขาน้ำ
เอาว่าท่านตีกันอยู่
มาเหตุคักเคสเนี่ยเดียบอล
คือจะเข่าหลายแท้
บ่ท่านได้เข่าได้นี่
มันประทัดได้เปียกเด้
เข่าแล้วบัดนี้
พงยกที่สองพงพง
เอา
ฮะ
มีคนออกหอยๆเลย
เอา
แต่พัดหนาวมานี่น้ำกูก็บ่อาบจักเทีย โคตรพ่อโคตรแมงแต่ผ้าเห็ด ผู้ใดอยู่ข้างหลังบอกมันดังไฟไปถากูเดี๋ยวนี้ บางไหนเป็นความคิด
ยกที่สองยกที่สอง
บางไหนเป็นความคิด
พงลำเพลิน
ยกที่สองแล้ว
บางพง
ฮะ
ข้าคนตายมาผู้ใดสิมารับผิดชอบกูบอกคุย
เอาการแสดงได้ตรง
เอาเอาเริ่มเริ่มยกที่สองยกที่สอง
การแสดงการแสดงการแสดง
การแสดงแม่แม่การแสดง
มึงว่ามึงว่ากูจะได้บอกเงินบาทหนึ่งมือเนี่ย ฮะ
ใส่น่วมสะก่อนได้ได้แท้มึงชนะมึงได้
เอามานะมา
สู่เขาบอสสู่เขาสู่เขาหายใจไว้หายใจไว้
ยกที่สองเริ่มต้น
หายใจไว้ หันใจเงี้ยวๆไว้หันใจเงี้ยวๆไว้
ยกที่สอง
ลุกลุกลุก
ฝ่ายน้ำเงินเดินเข้าหาด้วยท่านกกระจอกเทศฝ่ายแดงยังลุกไม่ได้ฝ่ายแดงยังไม่ได้เซหน้าเซหลังตั้งกาตั้งกาตั้งรับฝ่ายน้ำเงินเดินเข้าหาเดินเข้าหาเล็งเล็งเล็งดูท่าทีดูท่าที ต่อยซ้ายเดินเข้าหาเตะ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 
อยู่ทางหลังอยู่ทางหลัง
ถึงเตะ เฮ้ย ตาย
เอา
ถู
เอาว่าแม่เราเป็นอีหลีติ
อีแจ็คกี้ แจ็คกี้
แบ่ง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 
เอา
ว่าแม่เราเป็นอีหลีติ
แม่แล้วแม่
พอ
มันแห่งอากาศหนาวเนี่ยว่าบ่ให้เรียน
พอ
บอส
บ่แม่นแล้วเป็นอีหลีตินะ
บอส บอสบอสบอสไว้ใหญ่
คุณพ่อสมนึกชื่นนิรันดร์
เรา
สิริอายุได้หกสิบหกปี
เอาบ่จริงสิแจก แจก กูเว้าเล่นเด้เงินบาท
เกิดที่บ้านท่าลื่นอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
เอาล่ะเราบ่ทันได้ตาย
เงินบาทเดียวแม่แจก พอ
เบิ่ง
พอ
เอาบ่แม่นเราเป็นอีหลีติ
พอ
ติด
อุ้ย พอ
ติด
อุ้ย
ติด
เจ๊
โอ้ยบ่เอาน้ำเด้อกันเป็นแบบนี้สิ
อีโตกับไปกำมาทางคะแนนอีหากันเลย
อุ้ย อุ้ย
พอ
แจก
เคลียร์กันเคลียร์กันเอาเด้อ
หนี่ โอ้กูบ่รู้
เอา
ไปบอกหัวหน้าเด้อไปบอก
บักแบง
ลูกกับเมียเรามาเบิ่งอยู่เด้มื้อนี่
เบิ่งเอา
บักแบง
เอา
แบงเอาเมียมึงแล้วแบงหนีไปเฮ้าถู
นี่
อุ้ยตาย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค โอ้ย
บ่เกี่ยวเด้อ
บอกกันนะค่ะ
เอาไปเบิดแล้ว เบิร์ดสภาพพี่น้องครับว่าพี่น้องสดๆเป็นแห้งใจแน่ทีมตลกกับมอบความสุขกับพี่น้องทางด้านเสียงหัวเราะนะครับ